แกคือใครอ่ะ ฉันจะมาแทนมึงไงล่ะ ไม่ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเข้าใจไหม กูไม่สนกูจะฆ่ามึง เข้าใจไหม ไป จะ กูเป็นคนไงล่ะ ฮ่าฮ่าแกแพ้ฉันแน่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ ฉันน่ะจะมาแทนแกไงล่ะ โอ้ยเอ้ย แก นะแก ฉันคือเพื่อนของไอ้เจ้าบักส้มนั่นเอง ฉันจะมาแก้แค้นเขา มัดพิฆาต เฮ้ยมาไปไม่ได้ไง เป็นไปได้อยู่แล้วสิ มาสู้ตัวต่อตัวมาดิ มาเลย มาดิ อันนี้แน่ อันนี้แน่ ยังงุม ลูกเตะ พิฆาตดวงตา แล้วก็ตามด้วย โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้เตรียมตัวตายได้แล้ว ฉันจะปิดตำนานแกในนบัดนี้ในเวลาปิดตำนานแกแล้วสินะ ปิดตำนาน แกได้แล้ว จะเริ่มขึ้นวันนี้ จะเริ่มขึ้นแล้วหรือนะ จะเริ่มขึ้นแล้ว นี่แน่อ๋อช่วยด้วย เป็นไงล่ะทีนี้ เฮ้ยประลองกับฉันเหรอ โตด เฮ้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  แก ตายแล้วสิ ฮ่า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  พลังนี้มันอะไรกัน พลังอันนี้มันแย่ อะไรนะ เอาเจง แกต้องไม่รอด เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า คิดผิดแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆนะจากใช้พลังหมดไปฉันรู้สึกแปลกๆมากๆฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เฮ้ยมันสลบแล้วจังหวะนี้แหละ ยิงเตรียมพร้อม ยิงเลย เฮ้เฮ้ฉันเป็นคนประหารชีวิต เจาะหัวแล้วก็ เอาดึงออกมาหน่อยๆเล็งแล้วก็ทำการ เออ เออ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  เออ เออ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  เออเออ โอ้ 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 โอ้ย แขนกู โอ้ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง จะฟื้นได้ใหม่ โอ้ ฉันนั้นเป็นแค่ตัวคน เฮ้ย หายตัว โอ้ย ง่วงนอนจังๆ เลย ฉันรู้สึกแปลกๆ นะ โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย หิวข้าว หิวข้าว เอ้ย เดี๋ยวก็รอก่อน รอก่อน เอ้ย ใครอะ โอ้ แตงโม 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 อร่อย อร่อยจริงเลย เฮ้ๆ ชวบ เฮ้ย แตงโมมันอร่อยจังวะเพื่อน เออ ก็อยู่แล้วอ่ะ ฉันปลูกสวนแตงโมไว้ข้างบ้านอะ เขาแฮ่ เออ ขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยฉันไว้ ถ้าคงไม่มีนายฉันคงตายไปนานแล้ว โอเค เฮ้ย เสียงอะไรอะ วันนี้ฉันมาแล้ว โอ้ หวัดดีเปิ้ล หวัดดี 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 หวัดดีกลับหลังแล้วกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรียกใครร้องไห้อะ เฮ้ยเพื่อน มึงเป็นทำอะไรมา โอ้ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษ ขอโทษอะไรอะ ฉันให้รุ่นพี่ฉันไปฆ่า พยายามจะฆ่าอีพ่อละ ฉันขอโทษด้วย เออ ไม่เป็นไร ไม่ใช่อะไรสำหรับวันนี้ ยุ่งหม่อม ใจไหม ไม่ใช่สำหรับวันนี้ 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 วันนี้ วันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มึงทำถูกไหมเหี้ย ฉันว่าไปหาอะไรกินก่อนดีไหมอ่ะ ได้ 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 ไปหาอะไรกินก่อน โอเค ปะ ตามฉันมา ไปหาอะไรกินเนี่ยเหอะ โอเค โอเค ไป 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 ปล่อยให้มันร้องไห้ไปอย่างนั้นแหละ ไป บ๊ายบาย ไปเหอะ ปล่อยให้มันร้องไปตรงนั้นแหละ เออ นั่นแหละ ให้มันร้องไป ไป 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 ไปหาอะไรกินกันดีกว่า เฮ้ย เพื่อน ตรงนั้นมีร้านว่ะ โอเค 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 โอ้ ฉันต้องมาทำเหี้ยอะไรให้มันอีกเนี่ย มาค้างเหี้ยอะไรตอนเนี้ย โอ้ ได้เวลาจัดเตรียมให้มันดีกว่าก็ได้ เออ ได้เวลาจัดเตรียมให้มันละ อ้อ อ่ะ เอ้ย เอาทำอะไรอ่ะ ก็เอามางูแดกข้าวไง มันหิวข้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ โทษ โทษ ขอโทษครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาโต๊ะให้ เดี๋ยวเอาโต๊ะให้ อ่ะ เอาโต๊ะไป เดี๋ยวทำไม่แข็งก่อนเดี๋ยวมันดิ้น อ๋อโต๊ะดิ้นได้ด้วยเหรอ ก็เออดีวะ เอาไปคนละก้อน เอาไป โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ของโปรดเนลี่ว่ะของโปรดเลย
ขอบคุณมากๆไอ้นกที่ไหนร้องวะน่ะโอ้
โอเคขอบคุณที่จัดโต๊ะนะเข้าใจไหม
ช่างมาเหอะแดกเถอะเอ้ยยำแดกเถอะแดกเถอะยำยำยำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของฉันอยู่แล้วแหละ
เอ้ยนกหยุดร้องนี่วะ
ขอบคุณมากเจ้าของขอบคุณมาก
นกมาอยู่ไหนวะ นกน่าจะบินลงไปตายแล้วมั้งนะ
ที่เสียอาหารมาให้เรากินไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็ตายเองแหละแดกกันเถอะเพื่อนปะแดกเลยสบายใจ
เอาไปกินเถอะ โอเคโอเคฉันจะกินให้อร่อยอร่อยเลยใช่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 
เอ้ยมันบินมาอีกแล้วเหรอเพื่อน ทำไงดีวะ
ยำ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 
ช่างเหอะแดกเหอะยำยำยำ
ยำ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 
ยำ ยำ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 
ขอบคุณมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อร่อยเพื่อนอร่อยดี
บ๊ายบายนะฉันกลับมาใหม่
อร่อยดีมีคุณภาพ
โอเคบ๊ายบายนะ เจ้าของ ใช่บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้ว เฮ้ตลกจริงเฮ้ตลกมากๆเฮ้ ใช่ใช่ตลกอยู่แล้วเฮ้ เฮ้มันหยุดหัวเราะไม่ได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เก่าๆนะครับเป็นคลิปที่ดองมาเมื่อวานนะครับ เอ้ใช่คุณดองมาเมื่อวานใช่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 ขอบคุณที่เลี้ยงอาหาร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้าพวก Melon ตัวน้อยๆได้ครับได้ครับไม่เป็นไร โอเคสำหรับทีนี้ครับก็จบลงไปสำหรับเจ้า Melon vs กับไอ้ส้มที่ท้าซึ่งตอนนี้ครับมาเรียกรุ่นพี่มันออกมานะครับซึ่งรุ่นพี่ก็พลังไม่ก็โหดเยี่ยมมากครับ ต้องเอาให้โพดนะครับเปิดร่างสองเลยนะครับ มาจบลงแล้วเย่เย่จบแล้วจบแล้วเย่จบแล้วจบแล้วเย่จบแล้วจบแล้วเย่เย่เย่